สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะโคกหาเห็ดคือเก่าล่ะครับ ชุดแรกของเฮานี่เป็นเห็ดหน้าขาวเด้อครับ นี่ครับ ชุดแรกของเฮาครับมันๆ เห็ดนาแลครับดอกนึง อืมเห็ดกอครับ ดอกบางใหญ่เลยค่ะ ดอกแรกแหกมานของเขาสำหรับเห็ดกอในเช้านี้ครับ โอ้ยขาขาดซ้ำ <laughs> อ๋ออันนี้เอาไว้เป็นเชือกซะนี่นะครับ เห็ดหน้าขาวครับ โอ้เพียอีกดอกหนึ่ง เห็ดหน้าขาวแล้วครับบัดเนี่ย มื้อนี้สงสัยสิหมานเห็ดหน้าขาวนี่ละ เบิดแล้วครับ เห็ดนาเลครับ ดอกหนึ่งงามๆ เครื่องดอก กอน้อยดอกหนึ่ง หน้าขาวดอกหนึ่ง สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ มื้อนี้ก็พบพ้อกันกับบรรยากาศที่เมฆหมอกก็ถือว่าอึมครึมครับมื้อนี้หลังจากที่ฝนตกโปรยปลายลงมา ก็ถือว่า ชุ่มฉ่ำอยู่ครับโคกกระได โคกชุ่มฉ่ำแต่ว่าเห็ดยุบด้วยครับบัดนี้นะครับผลงานของเฮาเช้านี้ครับเนี่ย มันก็ได้ซ้ำนี่แหละครับผลงานเช้านี้เพราะว่า ฝนตกลงมาก็เฮ็ดให้เห็ดยุบครับ ก็ลุ้นนำกันต่อไปล่ะครับ ว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่เฮาสิได้หิ้วกระตาเปล่ากลับบ้าน หรือว่าเฮาสิได้เห็ดไปแกงครับ หมดแล้วครับ ลุ้นนำกันไปครับบัดเนี่ยไปครับยาวๆเห็ดนาแลเห็ดหน้าขาวทีละดอกครับ ก็ดอกหนึ่งงามๆครับ จูมหนึ่งแหละครับ เห็ดหน้าขาวครับ สามดอกเห็ดหน้าขาวครับ ดอกงามๆเลย ดอกกำลังออก เห็ดหาดครับ ดอกนึง มื้อนี้เห็ดห่างคักครับมื้อนี้ ทีละดอกนี่แหละครับ อืมเห็ดกอครับ อืมเห็ดกอสองดอก อืมเห็ดกอดอกหนึ่งครับ งามๆอยู่ครับดอกนี้ก็ได้ มาแล้ว โอ้ฝนมาแห้งแล้วครับวันนี้ บ่มีหม่องหลบซะแม่ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดน่ะ เปียกเท่านั้นแหละ <laughs> ไปครับย่างออกเลยบัดเนี่ยเบิ่งแล้วมื้อนี้ฟ้าฝนบ่เป็นใจเท่าใดเห็ดก็บ่ค่อยออกครับเห็ดก็ห่างๆคือกันล่ะมันถูกฝนมันก็ยุบ จังไดผมก็สิย่างออกล่ะครับหมานบ่หมานก็จังว่ากันเนาะครับมื้อนี้ ถือว่าพักผ่อนก็ได้ <laughs> ฝนก็ตกเพราะฝนล่ะครับ ผมก็สิหาออกไปเลยล่ะครับได้หมานส่ำใดก็จังว่ากันเนาะครับเนาะ พ้อเห็ดเผิ้งอีกดอกหนึงครับ เห็ดตะไคร้อีกดอกหนึงครับ มาเบิ่งผลงานของเฮาครับมื้อนี้เฮาก็หมานได้ส่ำนี้ล่ะครับมื้อนี้ เนื่องจากฝนตกลงมาหำเฮาก่อนครับ แต่ว่าเห็ดมันก็ออกห่างแน่อยู่ล่ะครับมื้อนี้แต่ว่าก็สิพอได้พอได้กว่านี้อยู่ครับถ้าฝนบ่ตกก่อน พอดีฝนมันตกบ่เป็นตาหยุดผมก็เลยจำเป็นต้องกลับบ้านล่ะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องส่ำนี้ล่ะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครอง พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ